สตาร์ทรถเลย อ้าวเดี๋ยวนะฮะ
ไปกับนายโพธิได้ไหมทนาย
ทำไมอ่ะมันหนักไปใช่ไหมรถ กลัวรถหักไม่ได้ไม่ได้หักเชื่อผมดิ เข้าใจผมเข้าใจผมนั่งรถคันนี้ ออกไปข้างนอกทุกท่านครับดัมมี่กะฆ่าผมแล้วเนี่ย
ลองดู
ไม่ได้ผมเคยนั่งกับโจ้แล้วกับใครเนาะหัก
หักเลย
หักครับ รถคันนี้เอาน้ำหนักผมไม่อยู่นะตอนนี้ถ้ารวมสองคนนะครับ ไม่เอาไม่เอาผมไปรถของดัมมี่ครับไม่เอาครับ <laughs> นี่กะจะฆ่าทางอ้อมเลยเนี่ย ทุกท่านครับผมจะให้ท่านดูวิวนะครับเดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆจริงๆ
ถ่ายรูปไหมครับ
ทุกท่านดูบรรยากาศเลยครับทุกท่าน ไม่เป็นไรไม่ต้องถ่ายหรอก ท่านดูบรรยากาศนะครับรอบๆวัดนะครับนี่ วิวดีมากเลยครับทุกท่านดูนี่เป็นศาลานะครับที่มีการเทปูนตอนนั้น ทุกท่านดูวิวบรรยากาศนะครับเหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากๆเลย ผมก็ได้คุยกับทางท่านผู้ใหญ่กับทางแม่ผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ได้คุยกับทางท่านเจ้าของแล้ว จุดประสงค์ของท่านเจ้าของเองได้แจ้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าให้ผู้ใหญ่บ้านเป็นสะพานบุญนะครับ ในการมอบให้กับทางวัดใช้ในการกุศล
ค่ะ
เพราะนั้นเป็นเรื่องของทางพระอาจารย์ นะครับทางวัดภูหลวงที่จะใช้ อะไรก็ได้บิณฑบาตเอ่ยไปรับคนช่วยคนแก่บ้างอะไรก็แล้วแต่ของทางวัด ตามความเหมาะสม เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นที่มีมีการกล่าวหาว่าท่านผู้ใหญ่เองเนี่ยไปทำผิดหนึ่งห้าจงหนึ่งห้าเจ็ด ขอความกรุณายุตินะครับ และจริงๆแล้วถึงแม้ท่านผู้ใหญ่เองจะรับด้วยนะสมมติว่าท่านผู้ใหญ่เองจะรับเนี่ยนะครับ กฎหมายมันก็ยังให้โอกาสท่านผู้ใหญ่เองในการชี้แจงไปยังผู้บังคับบัญชาภายในสามสิบวันด้วยซ้ำ แต่จริงๆแล้วท่านได้โทรศัพท์คุยกับทางท่านเจ้าของแล้วใช่ไหม ท่านเจ้าของเจาะจงวัดเลยว่าต้องมาวัดนี้
ค่ะ
นะครับเขาสงวนชื่อไว้นะครับเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่อยากพูด
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเล็งเห็นความสำคัญของพระอาจารย์ที่ไปบิณฑบาตและมีรถไถมานะคะ
อ่านะครับ อ่าแล้วก็ สมควรมีไว้แล้วครับอาจารย์เมื่อกี้ผมขับรถเก๋งมาผมกูตายแล้ว คือจริงๆอยากให้ญาติโยมมาช่วยกันหน่อยนะครับเช่นมีรถเกตเอามาช่วยกันเกตหน่อย
ค่ะ
ผมคิดว่าค่อยๆเทหินนะครับหินกรวดอะไรที่แน่นๆน่ะ บริจาคคันหนึ่งผมเชื่อว่าไม่ถึงคันละห้าร้อยบาทหรอก เดี๋ยวไม่แน่ผมมีโอกาสผมจะมาเป็นสะพานบุญให้แต่ขอผมทำวัดป่าหนองแค่ให้เสร็จก่อน พอดีผมช่วยพระอาจารย์ผมเรื่องเมนอยู่
ค่ะ
หมดวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยกรกฎาเนี่ยจะหมดวาระ ไม่แน่ผมจะหา เจ้าภาพหรือสะพานบุญให้กับเพื่อนๆที่กรุงเทพ ที่อยากจะสร้างถนนหนทางคือลักษณะอาจจะไม่ได้คอนกรีตแข็งแรงก่อนในช่วงนี้ อาจจะเป็นการเกรดแล้วเทหินกรวดอาจารย์เพื่อที่ให้รถมันวิ่งได้สะดวกกว่านี้ คืออย่างน้อยหินมันอัดแน่นได้ใช่ไหมครับลุงได้ไหม
เมื่อกี้ผมคิดว่าทนายมาได้ไง
ก็ตกใจครับบอกบอกดัมมี่ว่าขอโทษนะเพื่อน เราก็คิดว่าถนนมันเดินเข้ามา ลุงเงี้ยเอากระบะใหญ่มาดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นวัดยังต้องการการพัฒนา ในลักษณะการสัญจร
ค่ะ
อย่างน้อยมันบรรเทามันอาจจะไม่ได้ว่าแข็งแรงจนกระทั่งอยู่เป็นคงกระพันหรอกแต่ว่า มันบรรเทาการเดินทางของทุกท่านในการมาทำบุญทำทานกันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยตัดสินใจมาเป็นเพื่อนผู้ใหญ่เป็นพยานว่า วันนี้ขออนุญาตมอบ ท่านผู้ใหญ่จะมอบ รถสามล้อไม่รู้ยี่ห้ออะไรมีเล่มคู่มืออะไรไหมครับ
มีครับมี
เอาเอามาป่ะเอามาไหม
ทนายครับ
ยังไม่ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วค่อยมา
ไหนเอามาไหม นี่อ๋อโอเคไม่เป็นไรนี่
อ่ามีกุญแจ
แต่ว่ากุญแจก็ต้องเอากลับไปไม่ต้องเอากลับไปแล้วนะอาจารย์
ไม่ต้องเอากลับ
มอบให้อาจารย์เลย
ครับ ท่านผู้ใหญ่มอบนะครับเป็นกุญแจสำรองกัน อาจารย์รับไว้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนานะครับแล้วก็ประโยชน์ของวัดนะครับ
โอ้โห สาธุ สาธุ
ครับเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเอกสารเดี๋ยว
เดี๋ยวขอไปลงประจำวันก่อน
ไปลงประจำวันไว้แล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมาส่งมอบให้อาจารย์
มาส่งมอบให้อาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้น ทุกท่านต้องหยุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องประชาชน ที่เข้าใจผู้ใหญ่ผิดเข้าใจแม่ผู้ใหญ่ผิดว่า เนี่ยไปรับอะไรนะเงินเกินกว่า สามพัน บาทอะไรกฎหมายปปชขอโทษนะครับ ถ้าจะทุจริตนะไม่มาส่งมอบกันต่อหน้าทุกท่านหรอก หรือว่าไอ้ถ้าไอ้รถคันนี้มันเป็นรถที่โกงมาอะไรมาเนี่ยเขาไม่มาถ่ายทอดอย่างนี้หรอกว่าเนี่ยให้แม่ผู้ใหญ่มาขับกลับบ้านไปหน่อย
ค่ะ
คนอย่างผมจะจะโกงผมไปหากันใต้โต๊ะครับ ไม่มีทางหรอกครับที่จะมามามอบกันแบบจงๆอย่างนั้นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการตีความของสื่อข่าวที่ออกไปบางครั้งยังไม่ได้มีการสอบถามท่านเจ้าของแล้วก็เจ้าของเรื่อง ก็ออกไปในแนวว่านี่ไงรับเงินเกินกว่า สามพัน ผิดกฎหมายปปชปปช นะครับพี่น้องประชาชนก็มองผู้ใหญ่ในทางที่ลบอีกแล้วอีกแล้วเรียกรับสินบนหรือเปล่าหรือทำนองเอาเงินประโยชน์ไหมเปล่า ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากวินาทีนี้ถ้าใครก็ตามกล่าวหา หรือใส่ความ หรือไปพูดในลักษณะเสื่อมเสียท่านรักษาสิทธิ์เอาเอง ท่านผู้ใหญ่คุณแม่ผู้ใหญ่รักษาสิทธิ์เอาเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ยุติเรื่องข่าวลือ เพราะตรงนี้คือความจริง นะครับกุญแจรถส่งมอบแล้วนะครับพระอาจารย์ท่านรับเรียบร้อยแล้วทุกท่านเห็นนะฮะ นะครับ